ทุกคนบีชอบผมทรงนี้ของบีมากเลย เพราะว่าบีตัดเอง น่ารักไหม ไม่รักก็ไม่เป็นไร เพราะว่าบีรักตัวเองมากพอแล้ว บัตรหายาพี่กระแต แค่ เติมนิดเติมหน่อย หัวใจก็เป็นสีชมพู เพราะว่าเรากำลังมีความรัก หลังจากที่เราตกหลุมรักตัวเองมานานแสนนาน พูดอะไรอะพูดไปเรื่อย ไม่เป็นไร ของตกไม่เป็นไร เพราะว่าหัวใจเรายังอยู่ที่เดิม พูดอะไร ทุกคนอยากออกไปเดินเล่น ตอนนี้ประมาณ 6:30 ข้างนอกแบบ มืดตื้อๆแต่งหน้าแต่งตัวนิดๆหน่อยๆก็แค่นี้ก็มีความสุขแล้วผู้หญิงอะ ทุกคนเป็นเหมือนกันไหม สวยหรือเปล่าไม่รู้ แต่ว่าฉันมีความสุข กับสิ่งที่ฉันทำ ปากช้ำมากเลย ลิปเคที่พี่กระแตนะคะ เหมือนกินน้ำวันละ10 ลิตร
แล้วบีก็วาร์ปมาที่งานกาชาดสวนลุม งานมี 10 วันบีมาแล้ว 3 วัน วันนี้ขอนำเสนอกะเพรา10 บาท ใส่ไข่10 บาทเป็น 20 ก็ยังถูกอยู่ดี หน้าตาน่ากินแถมยังอร่อยอีกด้วยทุกคน ถ้าใครยังไม่ได้เคยมาลองมาลองนะกะเพรา10 บาทเลิศเติมความหวานด้วยชาไทยอีกหนึ่งกลุ่มได้พิซซ่าได้ลูกชิ้นมาปะไปหาที่นั่งกินกัน ได้ยินข่าวมาว่าสะพานเขียวเปิดแล้วก็ไม่เคยมาตอนกลางคืนก็เลยขึ้นไปดูซะหน่อย
จบเลยเขาไม่มีไฟตอนกลางคืนนะ ยังไม่เสร็จ 100% ตอนกลางคืนมืดตื้อๆเลย ดูสิ ไปหาที่นั่งกิน
บรรยากาศละแวกสวนลุมทางที่จะเดินไปสะพานเขียวนะคะทุกคน ทุกคนคะบีได้ข้าวโพดอบเนยมาอีกหนึ่งกลุ่ม
สุดท้ายบีก็ได้มานั่งกินตรง ที่จอดจักรยานนะคะ เวลากินข้าวโพดอบเนยรู้สึกว่า privilege อะ มีคนแกะเม็ดข้าวโพดให้กิน ถ้าเราหั่นเองเราก็จะ หั่นได้เนื้อน้อย แบบนี้คือ privilege มาก <laughs> พิซซ่า ชิ้นละ35 บาท ฮาวายเอียน บีชอบแบบเนี้ย แบบ เรากินคนเดียวใช่ไหม เราไม่สามารถกิน ทีเดียวเป็นถาดได้อะ แบบนี้คือ เหมาะสำหรับ กินคนเดียวมากเลย แล้วเราก็ไม่ได้อยากกินเยอะแยะ อยากกินแค่1ชิ้น จะได้เอาท้องไปกินอย่างอื่นด้วย แบบนี้คือเลิศ ที่งานกาชาดนะคะ ประตู ตรงนี้เขาเรียกประตู1ป่ะ คือเข้ามาเราก็เจอ ซุ้มอาหารเลย ไม่ได้ถ่ายร้านให้ดู อร่อย อร่อย ถ้าท้องบี โตๆ บีจะกินเยอะๆเลยแต่ว่า บีซื้อมาหลายอย่างมาก อร่อยอ่ะ เสียดาย ทุกคนลองไปหาดู 35 บาท 3 ชิ้น 100 อร่อยมาก งานกาชาดมีแต่ของอร่อย วันนี้เป็นวันที่ 3 มีมา3รอบแล้ว มาหาของกิน 3รอบแล้ว มี10วันมีมาแล้ว3มาต่อกันที่กะเพรา10 บาท ถูกมาก แต่ว่ามีใส่ไข่ด้วยก็เป็น20 บาท แต่ก็ยังถูกอยู่ดี กะเพรา ที่อยู่โซนเดียวกันกับ พิซซ่าเลยนะ ดูสิ กะเพรา20 บาท เอาใส่กล่องพิซซ่าดีกว่า โอเคเลยนะ โอ้ โอ้ โชคดีที่มีกล่องพิซซ่า นี่กะเพรา20 บาท พร้อมไข่ดาวด้วย คนไม่เร็วนะ อร่อย อร่อย ข้าวหอมมะลิแบบนุ่มมากเลยอ่ะ ชีวิตแค่นี้ก็มีความสุขแล้ว ออกมากินข้าวนอกบ้าน ใช้เงินไปกี่บาทเนี่ย 20 30 เป็น50 เป็น80 80บวกกับพิซซ่าอีก35 บาท เป็น115 บาท บวกกับอีก ชาไทย60 บาท เป็นเท่าไหร่115บวก60เป็น175 บาท กินข้าวนอกบ้าน ความสุข ได้กินตั้งหลายอย่าง อยากให้มีงานกาชาดแบบ หลายๆวัน ไม่หาอะไรกิน ทุกคนดูพุงบีสิ บี อิ่มแล้ว แต่ว่าบียังกินไม่หมดเลย ต้องกินให้หมด ห้ามกินเหลือทิ้งเหลือขว้าง ตอนนี้ยุงเริ่มกัดแล้ว หมดแล้ว